คุณผู้ชมค่ะมาติดตามผลงานล่าสุดของทางแม่แพรวแล้วก็ทางพระเอกซันกันบ้างค่ะล่าสุดนี้ก็มีการถ่ายละครสั้นหรือว่าหนังสั้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างสนุกสนานกันเนาะเป็นละครสั้นเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี้นะคะตั้งแต่แม่แพรวเนี่ยค่ะหรือว่าทางคุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็ทางพระเอกซันวงศธรนะคะมาร่วมงานกันเนี่ยก็เริ่มมีถ่ายละครสั้นนะคะคลิปสั้นเนาะคุณผู้ชมเนาะ ที่หลายคนเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ดูกันตั้งแต่ตอนเริ่มแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะที่มี เอาลงช่อง S&P เนาะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็มีการถ่ายละครสั้นอีกแล้วนะคะแต่ว่าเป็นการถ่ายที่มีหลายๆคนเนี่ยมาสมทบด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เฉพาะแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันเนาะมีทางคุณยุ้ยนะคะมีทางศิลปินในค่ายนะคะมาร่วมเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือนะคะมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็ความสนุกบันเทิงมาให้เลยค่ะแฟนๆได้ติดตามได้รัวๆแฟนๆได้ติดตามรัวๆนะคะทางคอนเสิร์ตโชว์อีเวนต์ต่างๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนาะทางคุณแพรวนะคะแล้วก็คุณซันนี่ค่ะลุยถ่ายละครสั้นเรื่องแรกนะคะมนรักสาวลำซิ่งมีทั้งความสนุกเฮฮาดราม่าฟินๆรอชมเร็วๆนี้ค่ะปิดกองแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะครั้งแรกที่ถ่ายละครสั้นแต่ทุกคนเก่งมากๆปรบมือให้ทีมงานแสงทองทุกคนทีมกล้องทีมเบื้องหลังแม่ครัวบ้านสวนนี้ลุย ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support ให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะคะขอบคุณผู้กำกับคนเก่งนะก็คือพระเอกซันวงศธรไม่อวยเยอะเดี๋ยวคนขิวมนรักสาวลำซิ่งรอติดตามนะคะมนรักสาวลำซิ่งเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ชมกันแน่นอนเนาะสำหรับละครสั้นเรื่องแรกของแม่แพรวนะคะคุณผู้ชมค่ะได้ติดตามกันแน่นอนเร็วๆนี้นะคะเหมือนว่าจะปิดกองไปแล้วนะคะแต่ก็ได้เห็นนะคะบางฉากบางตอนนะคะเบื้องหลังที่ถ่ายทำอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะดูสนุกสนานแล้วก็ดูเฮฮามากๆเลยค่ะมีหลายคนที่เข้าร่วมฉากนะคะคุณผู้ชมค่ะคิดว่าละครสั้นเรื่องนี้น่าจะสนุกพอสมควรเดี๋ยวรอการตัดต่อแล้วก็รอปล่อยอีกทีแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็เพิ่งปิดกองไปเนาะก็ให้เวลาทำการสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าตั้งแต่มาเดินสายทำงานร่วมกันนี่ค่ะโปรเจกต์งานต่างๆนี้ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคิวงานร้องเพลงนะคะออกงานคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอีเวนต์ต่างๆนานานะคะแล้วก็การถ่ายคลิปสั้นบ้างนะคะวิดีโอสั้นบ้างนะคะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็เป็นการถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนานาค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยมาแล้วนะคะสำหรับละครสั้นค่ะคุณผู้ชม ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับละครสั้นของแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันค่ะคุณผู้ชมค่ะเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนเดี๋ยวรออัปเดตจากทางแม่แพรวอีกทีนะคะว่าจะปล่อยออกมาประมาณวันไหนเดือนไหนนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีนะคะขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองบ้างนะคะแล้วก็จะมีรับเชิญขึ้นลิเกบ้างเนาะคุณผู้ชมปรับปลายกันไปนะคะแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของหมอลำหน้าที่ของนางเอกลิเกนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็ไปขึ้นบ่อยแล้วนะคะน่าจะเริ่มเก็บรายละเอียดได้เยอะแล้วก็เริ่มเก่งแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคนเราเนี่ยเริ่มจากศูนย์กันทุกคนนะคะไม่รู้อะไรหรอกค่ะพอเริ่มได้ทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพิ่มขึ้นวันละ 1% วันละ 0.5 ก็ดีกว่าไม่เพิ่มขึ้นเลยนะคะคุณผู้ชมดีแล้วนะคะตอนนี้แม่แพรวถือว่ามาถูกทางกันเลยทีเดียวเนาะคิวงานเอ่ยต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะกับพระเอกซันนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดู9ข้อคิดดีๆที่แม่แพรวเนี่ยออกมาโพสต์แล้วก็ save ความรู้สึกของตัวเองกันบ้างค่ะเดี๋ยว ก่อนหน้านี้นะคะ ทางคุณยุ้ยเนี่ยค่ะก็เพิ่งให้กำลังใจกันไปเนาะเกี่ยวกับชีวิตนะคะเรื่องดราม่าต่างๆนานาที่แม่แพรวได้ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่แพรวนะคะบอกว่าวิธี save ความรู้สึกนะคะมีทั้งหมด9ข้อนะคะดังนี้เนาะ1ก็คือแคร์ให้น้อยลงค่ะ2เงียบเพื่อปล่อยผ่าน3รู้เท่าที่สบายใจ4อธิบายให้น้อยลง5ใช้ทัศนคติที่นำพาความรู้สึก6อย่าเหนื่อยเพราะคนอื่น7อยู่ให้ห่างคน toxic 8มีสติให้มากขึ้น9อย่าใส่ใจทุกอย่างที่ได้ยินมาวันไหนไม่ไหวกูจะพูดเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็น9ข้อคิดที่แม่แพรวได้ออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับชีวิตของเราเนี่ยค่ะว่าเราไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกอย่างในชีวิตเราแค่โฟกัสที่ตัวของเราเองนะคะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะ แล้วที่สำคัญคนที่คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเนาะตอนนี้ก็ถือว่ามีทั้งแม่ยุ้ยเนาะแล้วก็มีพระเอกซันที่คอยแบบ support แล้วก็คอยโพสต์ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างกันเสมอมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยค่ะทางคุณซันก็ได้โพสต์ให้กำลังใจเหมือนกันแล้วก็โพสต์ความรู้สึกเนาะถึงแม่แพรวด้วยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ บอกว่าอดีตเนี่ยแก้ไขไม่ได้ค่ะ สิ่งเก่าๆในโซเชียลมันก็ลบไม่ได้ค่ะ แต่ปัจจุบันที่เราทำอยู่มันจะลบให้เราเอง เพราะนั่นคืออดีตมีดีและไม่ดีเอามาแก้ไขสิ่งดีๆก็เก็บไว้ ภาพปัจจุบันที่เรามีเราทำงานด้วยกันใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา ซันแคร์นางเอกบางครั้งขอโทษที่พูดไรไม่คิดจนรู้ว่า เขาช้ำมามากแล้วก็คนรอด่ารอเหยียบเขา แต่วันนี้ถ้าจะโดนด่าอะไรแล้วก็ต้องโดนด่าด้วยกันสุขด้วยกัน ผมไม่พูดให้ดูดีนะเพราะเราเดินเส้นทางสายเดียวกัน ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากรัก เพราะมีแพรวต้องมีซันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการโพสต์ให้กำลังใจนะคะของคุณซันวงศธรนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าให้กำลังใจอีกหนึ่งกลุ่มเนาะสำหรับแม่แพรวนะคะเจอเรื่องราวอะไรต่างๆนานาแต่พระเอกซันก็ยืนยันที่จะอยู่เคียงข้างค่ะแต่ก่อนนะคะอาจจะแบบเจอแม่แพรวถูกเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำอยู่บ่อยๆดราม่าเดิมๆเดิมๆนะคะคุณผู้ชมค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยค่ะทางพระเอกซันก็ออกมาปกป้องอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าจะทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกันนี่แหละโดนด่าก็ด่าไปด้วยกันเลยนะคะไม่ได้สนใจอะไรแล้วประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นน้องชายที่ดีมากๆเลยคนหนึ่งนะที่คอยดูแล้วก็คอย support ทาง พี่สาวนะคะหรือว่าทางนางเอกนะคะคุณผู้ชมขาเขาเรียกกันเนาะพระเอกนางเอกนะคะคุณผู้ชมขาทางแม่แพรวเนี่ยค่ะก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะที่ผ่านอุปสรรคต่างๆมานะ ที่ผ่านอุปสรรคต่างๆนานามาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเองเนี่ยสู้มาเหมือนผู้หญิงตัวคนเดียวเลยนะคะเก่งมากๆค่ะขอชื่นชมเลยนะคะแม่แพรวนะคะยังบอกว่าพระเอกแพรวขออนุญาตนะที่เอาโพสต์ในด้อมมาโพสต์ขอแคป1โพสต์ละกันไม่ได้ทำผิดกฎนะจ๊ะขออนุญาตเล่าเนาะ นี่เป็นที่จินอ่านก่อนหน้านี้ค่ะคือเป็นโพสต์ของพระเอกซันแต่ว่าไปโพสต์ไว้ในกลุ่มด้อมนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่แพรวก็เลยแคปมาแล้วก็พร้อมที่จะมาเผยแพร่ให้ทุกคนดูว่า พระเอกซันเนี่ยก็ยังคอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฮิวใจแล้วก็เรียกได้ว่าแฟนคลับดีใจฟูกันสุดๆเลยเนาะอินไปตามๆกันค่ะเมื่อเห็นแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันออกมาแบบให้กำลังใจกันอยู่แบบนี้คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะคุณผู้ชมขาดีแล้วนะคะคุณผู้ชมที่อย่างน้อยนะคะก็ยังมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างกายตลอดแม้จะเจอเรื่องดราม่าหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ตามแต่ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผลงานของแม่แพรวเนาะคิวงานของวงแพรวพราวแสงทองนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่ไหนกันบ้างค่ะคุณผู้ชมในวันที่ 24 นะคะเป็นคิวงานว่างเนาะส่วนวันที่ 25 นะคะบ้านน้ำเปนะคะตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีจังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะส่วน 26 ค่ะร้านแฮงเอาท์นะคะเกษตรวิสัยแพรวซันนะคะเมคอัพนะคะคุณผู้ชมขาแบ็กอัพแพรวซันแบ็กอัพนะคะแล้วก็ 27 เนี่ยบ้านหวายตำบลภูดินอำเภอเสนภูมินะคะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะรับเชิญแคมปัสนะคะคุณผู้ชมขา28 เป็นงานของป๋าช่วยนั่นเองค่ะอันนี้คิวงานสำหรับเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมขาเหลือเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆค่ะ ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ